กี้
ให้ความกระดาษสวัสดีครับ
หนูถือไม้ช่อง
ถือไม้
ถือไมค์ช่องอันไหน
นี่วางอยู่นี่
นี่
สวัสดีครับ
อ่าโอเค
ครับ
ใครพูดอ่ะ
อ่ะ
ใครพูดหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับคุณลิน
ใครพูดไม่รู้เรายื่นให้ยู
เรื่องสามไม่แซว
หนึ่งกล้องนี้หนึ่งสอง
สามโอเค
หนึ่งสอง
โอเค เริ่มจ้ะเริ่มสัมภาษณ์เลย
สวัสดีครับ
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 อ่ะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นไงคะสี่หนุ่มเตรียมพร้อมแค่ไหนกับงาน
ครับ
fan meet วันนี้คะ
พร้อมมาก
พร้อมมาก
ซ้อมมาหนึ่งอาทิตย์เต็ม
ซ้อมมาเยอะมาก
ใช่ พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ถามความรู้สึกนิดนึงเป็นยังไงบ้างแบบละครเออซีรีส์จบ แต่ว่าบรรยากาศความอบอุ่นมันยังคงค้างค้างคาคากันอยู่เนี่ยต้องมาจัด fan meet กัน
ก็ดีใจ
ดีใจ
ตรงๆก็
ดีใจ
อบอุ่นหัวใจนะเพราะว่าพี่ๆก็ยังพี่ๆยังพี่ๆก็ยังรักพวกเราเหมือนเดิม ก็ขอบคุณมากที่ยังรักกันแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เท่าแบบแต่ละงานมาแต่ละงานมาก็ใหญ่ขึ้นใหญ่
ใช่
ใช่
ขึ้นทุกรอบเลย
ใหญ่ไม่พอเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆด้วย ล่าสุดมีชุดแต่งงานแล้ว
เออจริงเออ
จูรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจ happy มาก ๆ เลยที่ทุกคนแบบตั้งตารอกันมาวันนี้ แล้วก็เตรียมตัวกันมาแบบ แต่ละคนก็แต่งตัวกันแบบสวยงามมาก
เอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ท่าเธอท่าเธอเยอะ
ใช่คือไม่น้อยหน้านักแสดงเลยแต่ละคนก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ จริงครับผม
ครับ
ที่บ้านล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็มีความสุขที่แบบทุกคนยังแบบรักพวกเราอะไรอย่างนี้ครับผม
อ่าเพราะเพราะว่าวันนี้นอกจากแฟนๆชาวไทยแล้วแฟนๆต่างชาติ
อ่าใช่ครับผม
ก็มาร่วมจอยกันใน fan meet ด้วย
ใช่
ใช่ครับผม
มีอะไรอยากจะแบบพูดถึงแฟนๆต่างชาติหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมฮะ
ก็ thank you for your support นะครับ ก็ we are really happy that you guys are like um support us thank you ครับผม
ครับ
พูดถึงความพิเศษในวันนี้หน่อยค่ะแฟนๆจะได้เห็นอะไรโชว์อะไรเป็นพิเศษคะ
ก็เห็นในสิ่งที่พวกเขา <laughs> ที่พวกแฟนเอ่อพี่พี่แฟนๆอยากเห็นนะครับผม
ใช่
ก็ขออะไรมาใน X ก็น่าจะได้ตามนั้น
ตาม
ครับ
จัดให้
จัดให้
จัดให้อย่างเต็มที่
เช่น
เพลงอะไรเพลงอะไรนะพี่
เฮ้ยมัน ได้ใช่ไหม
คุ้นคุ้น
อันนี้อันนี้
เต้นๆอะไรอย่าง
เราเต้นก็มีเต้นมีเต้น
เต้นน่ารักน่ารัก
ใช่
อืม
เต้นเต้นยังไงเหมาะกับสภาพอากาศตอนนี้ด้วยไหมคะการเต้นนั้น
ผมว่าโอเคนะครับ
ก็เหมาะนะ
ผมก็เหมาะกับสภาพอากาศนะครับ
เออ
นะครับมันจะมีมีมีรูปแบบมีรูปแบบไหนบ้าง นอกจากการเต้นแล้วอืม
ก็มีร้องมีร้อง มีร้องมีร้องครับ แล้วก็มีโชว์มีกิจกรรม
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่มี
แล้วก็มีเล่นบทละครกันนิดๆหน่อยๆในในซีรีส์ให้
นิดๆหน่อยๆ
ใช่ครับ
แฟนๆ happy กันอ่า
ใช่
ซีนไหนเอ่ยที่จะหยิบยกมาวันนี้
โอ้โห
เอาจริงๆ พวกเราก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออแอบเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
บางอย่างเขาก็ไม่บอกเรา
ใช่
ใช่
ก็รอลุ้นเหมือนกันครับ
ครับ
มีน้ำตาหรือเปล่าวันนี้
อืมอืมนั่นไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ถ้าไม่มีน้ำตาต้องมีน้ำตาลนะวันนี้
น่าจะมีน้ำตาลนะหวานเจี๊ยบเลยครับ
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
เลเวลไหนดีวันนี้ความหวาน
เต็ม max เลยไหม
ไม่รู้
ก็จัดเต็มครับจัดเต็ม
ทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งทวนหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ครับแล้วก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
ก็มีงานก็อยากร่วมงานกันเรื่อยๆครับอย่าทิ้งท้ายเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
นึกว่าหวานจัดเต็ม
เออแต่หวานจะเต็มอยู่แล้วครับ แต่ไม่ทิ้งท้ายไม่ทิ้งท้าย
ไม่ทิ้งท้าย
ใช่ครับ
อะไรที่แบบว่าอยากทำแล้วน่าจะได้ทำกันไหมคะวันนี้
อะไรที่อยากทำแล้วจะได้ทำ
กีฬาไหมกีฬาว่าคุณอยากทำไหม
เออ
อ๋อพอจะ spoil ได้ก็นอกจากเต้นและร้องก็มีอะไรพิเศษมากกว่านั้นด้วยครับ
ใช่
อ่า
เป็นเป็นกีฬาเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง
อ่าอ่า
กีฬาชนิดหนึ่ง
ครับ
ครับ
เรียกได้ว่านอกจากแฟนๆในเอ่อนี้แล้วยังมีแฟนๆที่สามารถดูออนไลน์กับพวกเราได้ด้วยใช่ไหม
อ่า
อ่าใช่ครับผม
live streaming ใช่ไหมฮะ
ใช่ไลฟ์
ใช่ครับผม live streaming ครับผม
สาม plus
ทำสาม plus
ครับ
ครับ
ซึ่งยังซื้อได้อยู่ด้วย
อ๋อยังซื้อได้อยู่ใช่ครับผม
ทันนะ
ตอนนี้ยังทันอยู่ใช่ไหม
ซื้อทันนะครับซื้อทันนะครับในสาม
ทัน
plus
โอ้โหอะไรมองอะไรผมอะไร
เปล่าเปล่ารอคำถาม
เพราะว่าบัตรนี้มันโซเอาแล้วไงถูกไหม
ใช่ใช่บัตรในงานมันโซเอาไปแล้วก็
ยังมีแฟนๆที่แบบอยากดูโชว์ของเราอีกก็คือสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้
อ่า
ใช่ครับสำหรับใครที่อยากดูแล้วไม่มีบัตรเข้ามาก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ครับทางสาม plus ครับผม
ครับผม
อ่าเราขอเจาะรายละเอียดนิดนึงว่าตอนช่วงซ้อม fan meet อันเนี้ยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นแค่ไหนที่จะแบบต้องมา perform ในวันนี้อะไรเงี้ยเพราะแฟนๆเขาก็แอบเห็นเห็นเราพวกเราลงโซเชียลกัน
อ่าฮะ
บ่อยๆอยู่ตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ตอนซ้อมก็สนุกแหละ แล้วแล้วก็แบบเออก็ชิวๆอะไรอย่างงี้ก็เออสนุกดี
ตอนซ้อมไม่ตื่นเต้น แล้วตอนเนี้ย
ซ้อมโอ้โหเวลากระชั้นชิดขึ้นมาเรื่อยๆยิ่งเครียด
เริ่มเครียดเริ่มเครียด
เอา จริงๆตอนแรกคือพวกผมซ้อมกันรู้สึกแบบชิลสนุกสนาน
อ่า
แต่ตอนเนี้ยอีกไม่กี่ครึ่งชั่วโมงต้องโชว์เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วใจ
เริ่มสั่น
ตื่นเต้นแล้ว
เริ่มเริ่มมีการทวนเนื้อกันเกิดขึ้น
เออเอ้ย
เริ่มมีการ
ร้องอะไรนะ
เออเอ้ยเริ่มเริ่มทวน blocking หลายๆอย่าง
ครับ
มี part ไหนที่เรากังวลยังกังวลอยู่ไหมคะ
ยังกังวล
กังวลอยู่
ผมว่าน่าจะเป็น part ที่ตื่นเต้นที่ได้รับบทเนี่ยแหละครับ part เนี้ยน่าจะตื่นเต้นที่สุดเลยครับ
ใช่บางอย่างที่เราไม่รู้กังวล
แล้วก็รวมถึงพิธีกรนะครับ ว่าจะให้คำถามอะไรเรามา
เขาแล้วเขามีคำบอก
อ่าใช่สัมภาษณ์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กันข้างหน้าเลย
ใช่
ใช่เขาบอกบางอย่างไม่ต้องรู้ก็ได้เราพร้อมกัน
ใช่ ก็คือพี่พี่ออปปี้ไม่บอกมาไม่บอกพวกเราเลย
ไม่บอก
ใช่
เป็นเซอร์ไพรส์ครับ
อืมเราแอบถามนิดนึงได้ไหมว่าซีรีส์มันจบไปแล้วอ่ะเราสี่คนได้เรียนรู้กันและกันยังไงกันบ้าง เราอยากทราบ
ก็เรื่องนิสัยเรื่องการกินเรื่องแบบว่าการชวนไปไปเล่นอะไรเงี้ย
เรื่องการกินจริง
ใช่
ประเด็นคือเรื่องที่ใส่เอามาอันแรกเลยประเด็น
ใช่ใช่คือคือเหมือนเหมือนเราเริ่มเห็นธาตุแท้พี่บ้านมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เริ่มส่งโบบะโบบะ
สังคมหล่อหลอมอ่ะพี่บ้านพี่บ้านเริ่มกลมกลืนกับพวกเราแล้วตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ครับ
อ่าอย่างแฟรงกี้เรียนรู้อะไรพี่บ้านบ้าง
เขาเริ่มเล่นแล้วครับ เริ่มเล่นผมแล้วครับ เมื่อเมื่อก่อนคือพวกผมเนี่ยไม่กล้าไม่กล้าแกล้งเขา
อืม
ตอนเนี้ยมาแล้วมา
โดนแกล้งกลับ
เริ่มแกล้งเออเริ่มแกล้งกลับ
ใช่ครับเริ่มไม่ยอมคนละ
อืม
แล้วพี่บ้านเราได้เห็นมุมน่ารักน่ารักแฟรงกี้ยังไงบ้าง
ก็ยังเป็นน้องรักเหมือนเดิมแต่อาจจะแบบว่ามีกวนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แบบมีแซวมุกอะไรเงี้ยแบบปล่อยให้แบบเงียบ
ขอบคุณครับ
ปล่อยให้เงียบๆรักกันตรงไหนนะ
อันนี้ก็ทุกคนเลยนะ
จูจูคู่เราล่ะเป็นไงบ้าง
ครับผมก็สนิทกันมากขึ้นครับ ก็เริ่มรู้สึกว่านิสัยใจคอเริ่มคล้ายกัน หรือมันคล้ายกันอยู่
จนน่ากลัว
จนน่ากลัวใช่จนน่ากลัวจริงๆแบบมองตาก็รู้แล้วแบบอ๋อ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
พยายามจะไม่มอง
คือหมายถึงว่ากินก็กินเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่อะแบบความคิดอะไรเหมือนกันหมดเลยแบบจะแกล้งใครแค่มองตาแบบอืมเหมือนรู้แล้วอ่ะเหมือนรู้แล้ว
จริงเหรอ
ใช่
ถึงขั้นนั้นแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่เริ่มเริ่มกลัวเหมือนกันเริ่มกลัวเหมือนกัน
ที่ผมจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายวันนี้ก็คือคนละสามกล่องสี่กล่องยามเช้า
เริ่มกลัวตัวเอง ดี
ไปถึงเรื่องกินครับ
อ๋อ
ๆกินใช่ใช่กินเยอะมาก
เอาเขามาให้กินก็กินนี่
อ่ะครับพี่ครับพี่
อันนี้หลังจากที่ซีรีส์จบไปแล้วอะแอบอยากรู้นิดนึงว่าคือมันมีซีนประทับใจ
อือฮึ
ของแต่ละคนมันซีนไหนกันบ้าง
อืม
ไม่รู้วันนี้จะได้เห็นแอบเห็นหรือเปล่า
ครับ
อ่า
มี อี พี พิเศษด้วยเนาะ
อ่ะจูก่อนก็ได้ค่ะ
เอ่อซีนที่จะมาเซอร์ไพรส์ในวันนี้คือเราเราไม่รู้จริงๆรอรอเซอร์ไพรส์
ซีนที่ชอบ
อ๋อ
ประทับใจ
ที่ประทับใจ
อ๋อซีนที่ประทับใจซีนที่ประทับใจก็หลายซีนนะอย่างซีนตุ๊กตาที่เอ่อผมเอาตุ๊กตาเข้าไปไปหาเขาตอนที่ที่เล่านิทานให้เขาฟังเพื่อให้เขานอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาชอบชอบซีนนั้นเหมือนกัน มีหลายอารมณ์ดีฮะ
ชอบเหมือนกันเลยแน่นอน
ได้หลับจริง
อ๋อผมชอบซีนตอนตอนที่นอนบนอกเขาตรงสะพาน
อ่าใช่
ใช่รู้สึกว่า mood แล้วก็อารมณ์ทุกอย่างมันมันเหมาะไปหมดเลยตอนนั้นก็เลยแบบชอบ feel นี้ชอบซีนนี้ด้วยครับ
ใช่ใช่
อ่ะที่ที่บ้านล่ะ
ของผมก็ต้องเป็นแบบว่าฉากที่แบบว่าเอามอไซค์ไปซ่อมด้วยกัน มันแบบว่าแบบมีความน่ารักเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ของผมผมผมชอบซีนที่ต้องซีนนี้ต้องดูใน uncut ก็คือเป็นซีนตอนจบที่เราขับมอเตอร์ไซค์กัน แล้วเราแล้วแล้วซ้อนท้ายกันแล้วก็ขับไปชมวิวเชียงใหม่สวยๆยาว long take ครับ
รอยกแล้วครับง่าย
เรียกได้ว่าประทับใจกันแบบทั้งนักแสดงแล้วก็แฟนๆเนาะนอกจากนี้แล้วนอกจากแฟนไทยที่จะได้เจอในวันนี้แล้วทราบข่าวมีแฟนมีต
ครับ
ไต้หวัน
ที่ไต้หวันด้วย
ใช่
ใช่ใช่แฟนมีตไต้หวัน ซึ่งเราก็เต็มที่เหมือนกันอะไรก็เต็มที่เหมือนกันก็มีโชว์สุดพิเศษแน่นอนครับผม
เตรียมเตรียมเป็นความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะที่ไต้หวัน
เอ่อตอนนี้ก็คือเอาวันนี้ก่อน
เอาเอาวันนี้
เอาวันนี้ก่อนครับ
ยังยังคิดถึงวันนั้นไม่ได้จริงๆครับตอนนี้
เรามีอะไรอยากจะแบบทักทายกับแฟนๆชาว
อ่ะและฟาดละหนึ่ง
บ้างไหมที่แบบเออเราจะกำลังจะไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าตาเจียว我ชื่อจูเนียร์
ขนาดไหนก็ได้ขนาดไหนก็ได้โอ้โห
ก็อยากเจออยากเจอทุกคนเพราะว่าเราเห็นแต่คอมเมนต์เนาะเราก็เลยแบบเออรู้สึกว่าจะได้เจอแฟนๆที่นู่นแล้วก็ก็ก็ตื่นเต้น
อ่า
เอ้ยแต่จริงๆมีมีมีแฟนไต้หวันมาวันนี้ด้วยนะ
อ่าใช่ใช่เยอะอยู่
มีเยอะอยู่เหมือนกันครับผม
อ่ะเออเขาบินมาดูเราหลายรอบแล้ว ถือว่ารอบนี้เราก็
บินไป
ใช่ใช่เดี๋ยวเราบินไปหาเขาบ้างครับ
อ่า
เพื่อไป service ถึงที่เลย
นะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเอาวันนี้ก่อนเนาะอีกไม่ กี่นาทีจะเริ่มแล้ว
ใช่ครับ
อ่าโดนฟาดกลับ
ตั้งตารอ
ครับ
ครับอ่ะ
อ่า
สำหรับโชว์
อ่าพี่บ้านพูดบ้างได้ไหม
ก็อีกไม่กี่นาทีนะครับ
สงสารสงสาร
ก็จะเริ่มโชว์แล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกคนแบบว่าติดตามเรานะครับ แล้วก็ตื่นเต้นอะไม่รู้จะพูดอะไรอะ ช่วยพูดหน่อย
ขายขายบัตรไปเลยขายบัตร
ขายบัตร
ขายบัตรไปเลยขายบัตร
ขายบัตร
ขายบัตร live live stream live stream
live stream live stream
live stream ครับก็ถ้าครับ
ออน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 ขายบัตร
อ๋ออ่ะเดี๋ยวเป็นคนบ้าง
ก็ใครที่อยากดูนะครับผมหรือว่าใครที่ซื้อบัตรไม่ทันก็สามารถซื้อบัตรได้ทางสาม plus นะครับผมดู live streaming ของพวกเรากันนะครับ
ครับผม
บัตรที่ไต้หวันก็ยังซื้อได้นะครับ
ครับผมซื้อได้นะครับ บัตรไม่เดินเลยครับตอนนี้
บัตรวิ่ง
บัตรวิ่งไงบัตรวิ่งเร็วเลย
อ๋อโอเค
อีกไม่ถึง ห้า นาทีแฟนๆก็ได้จะได้เจอแล้ว ให้แฟนๆเตรียมอะไรระหว่างที่รอจะไปเจอเราบนเวทีกันดี
เอ่อเตรียมกินน้ำเยอะๆแล้ว เตรียมเสียงกรี๊ดไปเยอะ
ยาอมยาอมสำคัญมาก
ยาอมสำคัญ
เดี๋ยว
เรื่องสำคัญจริง
ต้องมีเตรียมซับน้ำตาด้วยไหมคะ
ๆอ่าเตรียมเสียงหัวเราะมากกว่านะ
เราไม่กะซึ้งเลย
ไม่ก็กลัวกลัวเดี๋ยวจะเตรียมเตรียมร้องไห้กันไปไง
อ่า
เดี๋ยวเราเราเราผลักเข้าอยู่แล้วหรือเปล่า
โอเคไหมคะ
อย่าทำมันมีพิรุธ
โอเคเนาะโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ